เบนซ์ เรซซิ่งเผยเรื่องที่เคยบอกแพท ณปภาว่าห้ามทำตอนอยู่ในเรือนจำ เรียกได้ว่าได้รับอิสรภาพอย่างสำหรับการกลับมาของเบนซ์ เรซซิ่ง ก็ได้เห็นภาพครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นอีกครั้ง ล่าสุดเบนซ์ เรซซิ่งได้เผยชีวิตในเรือนจำก่อนเข้าไปอยู่ในนั้น และยังไม่เคยบอกบางอย่างให้กับแพทได้รู้ หนุ่มเบนซ์บอกว่าความรู้สึกในตอนนั้นเหมือนตกสวรรค์ เพราะในตอนนั้นชีวิตกำลังดีมาก มีครอบครัวที่น่ารัก มีลูก มีภรรยา และได้แข่งรถในตอนนั้นเบนรู้สึกผูกพันกับเรดมาก เพราะว่าได้มีเวลาอยู่บ้านเลี้ยงเรด ไม่คิดว่าจะรักใครคนหนึ่งได้มากขนาดนี้ ในตอนที่รู้ว่าต้องเข้าเรือนจำ เบนบอกตัวเองเดินไปกอดลูกร้องไห้ ตอนที่อยู่ในเรือนจำบอกแพทว่าอย่าส่งรูปลูกมาให้ดู แต่แพทก็ยังแอบส่ง ตัวเองก็ยืนแอบร้องไห้ พอออกมาก็ดีใจจะได้มีเวลาให้ลูกเต็มที่พร้อมปิดท้ายสถานะหัวใจในตอนนี้ว่าโสดค่ะ